โดย เออน้องอนันดาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจและช่วยเหลือเนาะแม่ชนทิชา คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคอยแบบติดตามก็ส่งเงินมาให้เนาะแบบ
โดย โดย
เฮาก็บ่ได้เอ่ยขอหยังดอกแต่ว่าเพิ่นก็เมตตาสงสารเฮาก็ดีใจหลายที่มีคนเมตตาสงสาร
โดย
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนนั่นแหละแล้วก็ขอบคุณอากืมแล้วก็บ่าวพามีบ่ถิ่มบ่ปาเนาะไปโรงหมอไปโรงก็พาไปตลอด
โดย โดย โดยขอบ
ขอบคุณหลายๆก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดยขอบ โดย
เฮงๆรวยๆค่ะง่ายมือก็ให้มัน
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างคือเก่าพี่น้อง อือ มื้อนี้ก็รู้สึกว่า ผมเผากระเซิงกระเซิงพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็สิมาอัน แจ้งข่าว เอฟ ซี เนาะพี่น้องพอดีมื้ออื่นจะพาน้องอนันดาไปหาหมออยู่มุกดาหารเนาะหรือน้องพิมพ์ไปต่อยาเนาะพี่น้องยา ก่อนจะกินยาต่อกับคุณหมอเพิ่นจะให้พบคุณหมอเฉพาะทางเนาะ เป็นคุณหมออ่าสูตินรีเวชเนาะพี่น้องเกี่ยวกับอ่าระบบภายในผู้หญิงหั่นแหละ แล้วก็ ตรวจก่อนแล้วเพิ่นจะกินยามันจะมีหมอหลายๆอย่างที่เพิ่นอ่า จะให้ตรวจแล้วจะให้กินยาต่อบ่ซั้นเพิ่นบ่ต่อยาให้ ที่แรกเซากึมก็หนักใจอยู่เพราะว่าย้านได้ไปขอนแก่นเนาะ แต่ว่าบัดทีนี้เฮาก็เลยเอ่อต้องไปแต่เช้าของมื้ออื่นเพราะว่าบ่ซั้นแหละ อ่ามันจะ บ่ทัน บ่ว่าว่าไปแต่เช้ามื้ออื่นบ่แม่นพี่น้องจะ <coughs> จะไปตอนบ่าย ของมื้ออื่นเนาะ ข้ามไปนอนอยู่ฝั่งมุกดาหารมื้ออื่น ตอนบ่ายแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปลงทะเบียนแต่เช้าๆตั้งแต่หกโมงเช้าอยู่โรงพยาบาลอ่า ของรัฐบาลอยู่มุกดาหารเพื่อจะรอคิวขอตรวจขอยากินนะคุณหมอเนาะ คุณหมอเพิ่นก็โทรประสานทางศรีนครินทร์เนาะโรงพยาบาลศรีนครินทร์ว่า ผู้ป่วยนี่มีอันประวัติรักษาหยังแน่ต้องรักษาต้องกินยาต่อ เดี๋ยวสิโทรอัปเดตอาการน้องอนันดาให้ เอฟ ซี ฟังเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ <coughs> สัญญาณบ้านเพิ่นก็บ่อยากมีพี่น้องเอ้ย สัญญาณหายากยาก สุกึมก็บ่ค่อยสบาย อืม แน่เว้นหับแล้วบัดนี้ สิพาไปต่อยามื้ออื่นก็สิข้ามไปนอนอยู่มุกเนาะ แต่ว่ามันมีงานอันอยู่อันนครพนมมันเป็นงานแบบอันนั้นนะพี่น้อง งานเขาไล่เรือไฟนะพี่น้องก็เลยสิพาเพิ่นไปเลาะกับบ่าวพามีเพิ่นสิไปซื้อเสื้อผ้า สุดผู้ไทยเพิ่นเพราะว่า อ่าเพิ่น อยากได้ไปไว้ร้องเพลงเพิ่นว่าสุดสุดสุดแบบเผ่าผู้ไทยหยังนะพี่น้องสุดเสื้อฝ้ายพอได้มานุ่งร้องเพลงเพิ่นว่าสาวกึมก็เลยโอเคได้เออสิพาไปเลาะเบิ่ง กะพาน้องพานุ่งไปเลาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แน่บ่ฮับซ้ำ บ่ได้ฮับเด้อนางพิมพ์บ่ได้ฮับเด้อค่ะสัญญาณบ่มีซ้ำบ่ เมื่อน่ะเพิ่นส่งข้อความมาหาสาวกึมเนาะพี่น้องเพิ่นโทรมา <laughs> ส่งข้อความมาว่าเรื่องอัน อิหยัง ขอบคุณคุณแม่ชนทิชาเนาะที่ว่าให้ค่ารถค่าน้ำมันเนาะค่า ยา ค่าผ่อนจ่ายโรงพยาบาลเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท แล้วก็ค่ารถ ค่าเติมน้ำมันสาวกึมเนาะไปหาหมอมื้ออื่นก็เป็นเงินจากคุณแม่ชนทิชาเนาะ อ่าซอยค่าน้ำมันรถมาแล้วก็ค่าอาหาร หนึ่งพัน รวมเป็น สามพัน เนาะ แล้วก็จ่ายค่าโรงพยาบาล สองพัน เป็น ห้าพัน เนาะคุณแม่ชนทิชาเป็นซอยเรือมาก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่เพิ่นหลายๆเนาะ ขอให้คุณแม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยเด้อแม่เด้ออายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปีเนาะ สิ่งสำคัญที่คนเราต้องการคุมื้อนี่ก็คือ อ่าปราศจากโรคภัยพี่น้องเอ้ยไผก็บ่อยากมีโรคมีภัยเนาะ คะแนนเป็นไปได้ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ โทรกลับมาแล้วอนันดาตัวเล็กชื่อเพิ่น ฮัลโหลสัญญาณมีแล้วบ่ นั่น
น่ะค่ะ
ฮัลโหลจ้า สบายดีน้องอนันดา
โอ้ยคือสะดุดนะเนี่ย
เห็นอยู่
ชัด ได้ยินเสียงชัดอยู่เอ้ย
แจ้งอยู่แจ้งอยู่
โอโอเคสบายดีเอื้อย
โดยสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทุกคนเออสบายดี เอฟ ซี ทุกคน
โดย
<laughs> ย่างหาสัตว์ เอ้ยโทรมาบางหันแล้วมันบ่ขึ้น
อืมอยู่ไสนี่ฮะ
พี่ย่างมาเจอเฮือนกระเจ้าพี่
อืม อันเป็นได้เมื่อกินยาอันอยู่ห้องหมอหมุกกับยวนห้องหมอขอนแก่นนะคือกันอยู่บ่อาการเป็นแนวใดเล่าให้ฟังหน่อย
โดยอาการคือเก่าเอ่ยบ่ได้ผิดปกติหม่องใด
เออบ่ได้เมื่อยมีแฮงอยู่บ่คือ อ้วนๆ <coughs> เห็นอยู่ในเฟซคือว่าอ้วนๆ
โดยอ้วนอยู่น้ำหนักคือสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองล่ะ
เออบ่ค่อย ค่อยเห็นเจ้าลงในสตอรี่ Facebook ข่อยว่าข่อยว่าเจ้าอ้วนขึ้นกว่าเก่าหลังจากเจ้ากลับเมือนะ
โดย อ้วนอยู่เอ่ย
แม่นบ่
โดย
กินข้าวแลงกันยังมื้อนี้
จ้ายังบ่มีเลย
อืม ว่าโทรมาหลินน้ำว่าแจ้งมื้ออื่นนั่น เซาไล่ว่าฟังแล้วบ่มื้ออื่นว่าสิเดินทางมาหานะ
ยังยังบ่ทันเว้าจักเดินทางจักโมงแล้วยังบ่ฮู้
ว่านะเพิ่นว่าเพิ่นอาจสิมาหาเฮากันเจอกันอยู่คิวรถรถเมล์สะหวันนะเขตนี่ ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
โดย
บ่ายหนึ่งบ่ายสองอะไรกะ
อ๋อ
เฮาก็ไปเฮ็ดบัตรบัตรพันแดนอยู่สะพานเพราะว่า บัตรพันแดนเจ้ามันบ่ทันแล้วเพิ่นว่า
โดย
เฮ็ดตั้งแต่หลายมื้อยังบ่แล้วอยู่บัตรพันแดนน่ะ
เพิ่นเฮ็ดเรื่อยๆหั้นเด้เอื้อยเพิ่นก็จั่งใดน้องก็บ่ฮู้คือกัน
ที่จริงหันสามแสนกีบมันถาเอามือเดียวอยู่สวรรค์นะแต่บู้เขาเฮ็ดจังได๋มื้อเคยเฮ็ดซ่าจังได๋ครับจัก
นี่เพิ่นเฮ็ดถิ่มไว้มั้งหรือจั่งใดนี่แหละ
อืม
อ้าวเพราะว่าเราบ่ได้ขึ้นเองหั้นเด้เราถ่ายรูปอิหยังส่งให้เพิ่นเฮ็ดให้เลยหั้นนะ
อืม
ถ่ายรูปสำมะโนครัวถ่ายรูปเราส่งให้เพิ่น
อืม ได้อันคุณแม่ชนทิชาและฝากเงินมาให้ค่าน้ำมันรถค่าไปต่อยากับค่าน้ำมันรถแต่ว่าค่ายาเพิ่น
โดย
เพิ่นซอยเรือมา สองพัน มื้อนั้นเพิ่นให้จ่ายค่าโรงพยาบาลเนาะ มื้อนั้นบอกกับเจ้ายังบ่ทันได้เว้า
โดย
บ่ทันได้เว้าสุดความซ้ำบัดมันตัดไปก่อนมัน สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ
โดยเอื้อย
กะ อ้วนขึ้นว่ะตะกี้ว่าแม่เพิ่นอยู่นครพนมว่าอยากไปหาเพิ่นเด้ให้จักอยู่แจเด้ หาเราบ่ได้ตอบก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าที่แรกสิพาบ่าวพามีไปอัน วันค่ะเป็นไปได้ค่ะมีเวลามื้ออื่นสิพาบ่าวพามีไปเลาะซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อซื้อส่งอันแบบไว้ร้องเพลงเรานะเราให้พาไปไปเลาะเบิ่งอยู่นครพนม
โดย
ธาตุพนมเพิ่นว่า
แม่ เห็นแม่ตินาว่า มีงานเนาะเพิ่นว่า
แม่น งานบวงสรวงบวงเสียงเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาก็ ตั้งใจว่าสิพาบ่าวพามีไปซื้อเสื้อผ้าว่าเพิ่นจะได้ไว้ไว้ไว้อัน อันน่ะขึ้นร้องเพลงเพิ่นว่าพาไปเลาะพาเจ้าไปเลาะเลยหน่อยนึงแต่ว่ากะ คุณแม่ชนที่ซ่าเราก็อยู่นครพนมบ่หรือว่ามันน่ะ
โดย
นั่นแหละยังวะ
แม่นแล้วเพราะว่าตอนตอนเฮามาแต่อันขอนแก่นน่ะเพิ่นคือว่าเพิ่นว่าอยู่นครพนม
แม่นอยู่แถวๆนั้นแหละ ว่าสิพาเจ้าไปเลาะว่ะ
<laughs> ไหวบ่น้อ <laughs> น้องยังคิดว่าถ้าไปนี่น้องบ่ไปนำน้องวะ <laughs>
ไปนะฮะไปถ่าย
โอ้ยถ้าบุญฮอดบุญฮอดยอดถึงก็จักว่าได้ไปไหว้พระธาตุพนมอยู่บ่จักเนาะเอื้อย
อืมพังเบิ้งใครได้ไปมืออื่นก็ไป
โดย
ยังเมื่อยอยู่บ่เจ้านะ
แม่นเพิ่น ธรรมดาเอ้ยมีแต่เจ็บหลังหั่นแหละเจ็บกระดูกสันหลังน่ะ
อื
เมื่อยก็แต่ว่าธรรมดา
ม เจ็บกระดูกสันหลังแบบ
เวลานอน เจ็บแม่นเอ้ย
เวลาเขายืนน่ะบ่
เวลาแบบเวลาเฮาตีงโตก็เป็น แล้วเฮาขยับโตเวลานอนเวลาอิหยังก็เจ็บ
อ๋อ
คันเฮาตีอะ
อืมอืมอืม ทรมานเนาะ
โดย
อืม บ่ได้เซาโลดได้เนาะพยาธิก็ได้
ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละคือคุณหมอเพิ่นว่านั่นแหละเฮาก็บ่ได้แม่นผ่าตัดน้อยๆเพิ่นว่า
<laughs> พาสิอย่างหาอย่าง
โดย เคยกินข้าวเที่ยงกับหยังซะ
กิน กินข้าวผัดแล้วกินแล้วโทรมาหลินน้ำโทรมาแจ้งข่าว ก็เลยอั่น
โดยเอื้อย
อย่า เอฟ ซี คิมฮอดอย่าอย่า เอฟ ซี เห็นหน้าก็เลยโทรให้เบิ่ง
เห็นกะทิตื่นๆแน่แล้วหน้าก็เบ่งเลยอ้วนขึ้น
แม่นอ้วนขึ้นแห้งอันนี้แหละ
น้ำหนักก็ขึ้นเรื่อยๆเด้ขึ้นแบบ จะมามื้อต่อมื้อก็ว่าว่าได้อยู่
เมื่อวานนี้เขายัง
นี่สั่งความ สี่สี่สิบเอ็ด มื้อเช้านี่
เออ อันข่อยเขาตลาดเซโน่นั้นเขามีแม่ค้าถามว่าเอ้าวะเจ้าพาสาวน่ะไปผ่าตัดยวนขอนแก่นน่ะแล้วเศร้าหรือบ่วะ อันว่าเศร้าแล้วแล้วเมื่ออยู่บ้านแล้วป้าเลือเสือเนาะเขาว่าเก่งอะไรแล้วหมอไทยนี่เพิ่นว่า แบบส่วนแรกอันเขาอันคิดว่าเจ้าสิบ่รอดหั้นนะส่วนแรกเขาเจ้าคิดว่าเจ้าสิบ่รอด
โดย
เขาก็เขาก็แบบบ่อยากเชื่อเลยแบบคนในตลาดเซโน่เขาเจ้าก็ป้าเลือเสือเนาะเขาว่า เออเขาว่า
โดยเอื้อย
เศร้า
ตอนน้องลงมานี่น้องลงมาจากกันมาขึ้นรถอยู่คิวสวรรค์เนาะก็มี มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลย
อืม
ควักมือใส่ว่าอุ้ยอีหล่าละว่าแม่นโตบ่ผู้ไปผ่าตัดรักษาอยู่ขอนแก่นนั้นล่ะว่ะ
เออ
โดย แล้วอุ้ยนี่เก่งเนาะล่ะเนาะล่ะว่าอู้ดีแล้วเด้อดีใจนำเด้ออีหล่าเพิ่นว่า
เออ
โดยน้องขอบใจหลายๆแบบไผเห็นไผก็ท้วงเลยย่างมานำตลาดนะไผก็ท้วง
อืม ช่วงว่าไปผ่าตัดนะบ่
แบบเขาเห็น โดย
อืม เราว่ามักนาว
เห็นแต่ในทีวี
ว่าว่าอันเจ้าอันนั้นกลับมาเด้เศร้าเด้ว่ะเราว่าป้าจนคนคิงลุกเราว่ะ บ่อยากเชื่อเนาะเราว่ะ
โดย
อันน่ะเศร้าเซยเพิ่นว่าป้าไผก็บ่อยากเชื่อเด้ไผก็ถามข่าวว่าเจ้าเศร้าแล้วบ่วะ เศร้าแล้วเรากลับไปอยู่บ้านเราแล้วเรียบร้อยแล้วว่ะ มีแต่กินยาตามหมอสั่งก็เลยสิพาไปหาหมอคนอยู่ห้องหมอหมุกก็ยังถาม
โดย
เห็นข่อยว่าเอ้าเจ้าบ่เป็นผู้พาอันชาวพิมพ์ไปหาหมออันสาวท้องใหญ่ๆนะคนลาวเราเป็นได้วะ
<laughs>
ว่าว่าเจ้าเศร้าเขายังบ่อยากเชื่อเลย ก็ยังแบบ
โดยแม่นบ่มีไผเชื่อเอื้อย
ก็ก็ยังแบบ อืม
คนอยู่ในบ้านก็ยังแบบยังคิดว่าโอ้ถ้าไปนี่เอ้ยเขาว่าแบบว่าคือบ้านๆเฮาเนาะโอ้ยพิมพ์ตายแน่ๆเลยเขาว่า
ขาจับมือถือในรถเขามาอีกแล้วทุกคนเนาะ
<laughs> ตายแน่ๆ
ไปนะบ่รอด เพิ่นว่า
อื
คือมากก็เจ้าก็ดีดีใจนะแบบเปิดใจคุยกันหั้นนะน้องกับเจ้าก็ได้ก็เจ้าโอ้เก่งเก่งหมอเก่งละว่า
อืม อืมอืม
แบบสุดยอดเลย
อืม
แม่น้องว่าคุณหมอ ก็เลยว่า
เออ เฮาก็ดีใจเลยเนาะครับก็คืออยู่คำบ่มี เอฟ ซี บ่มีผู้ใหญ่ใจดีมื้อนั้นก็บ่มีน้องพิมพ์น้องอนันดาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างก็
โดย
ย้อนบุญกุศลแล้วก็ย้อน
เอื้อย
พระคุณของ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
โดย
แล้วก็ฝากไปกำลังแรงใจเซากึ่มกดไลค์กดแชร์เบิ่งติดตามให้แน่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็สิพาน้องเพิ่นไปหาหมอพี่น้องก็สิเบิดมื้อเบิดเว้นอีกแหละมื้อฮื้อพู้นแหละ สมมุติออกเดินทางตอนบ่ายมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อจังสิได้ฮอดมื้อฮื้อจังได้กวดมื้อฮื้อเนี่ยก็สิว่าเป็นตกเป็นอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเท่าค่ำพู้นแหละจังสิได้กลับมา
โดย โดย
วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ถ้าสมมุติได้กวดได้กวดแล้วนี่เขาจับบัตรคิวแต่หกโมงเช้า
โดย
ถ้าเขาได้กวดแล้วเนี่ยเขาก็แล้วตะเวนเขาก็สิได้ข้ามมาตะเวน เจ้าก็สิได้กลับบ้านตะเวนน่ะนะทันรถทันหยังน่ะนะ
แม่นถ้าแล้วเที่ยงเขาก็สิได้กลับมาแต่เว้นก็สิสิได้กลับลงมาบ้าน
แม่นมื้อ
ก็กลับมา
มื้อน่ะเจ้าเรือจักโมงมื้อน่ะ
แม่น ว่า สามสี่โมงผมจะเอื้อยเพราะว่ารถผู้ไปเอาแล้วก็มีปัญหาอีกเพิ่นก็ไปซ่อมรถื
อ ม
เพื่อ
เพิ่นเป็นหยัง
เป็นอิหยังล่ะเพิ่นว่านะ
อ๋อ
ลองว่าดีแต่ตอนขึ้นไปส่งบ่เป็นหยัง
เออ
เพราะว่าไปฮอดเซโนพุ่นเนาะตอนไปส่ง
อืม
ไปรับอยู่ปากซอง ก็รถมีปัญหาอีกก็ได้ซ่อมรถ สองสามชั่วโมง
คะแนนว่าอันมาอันมาอันรอบมื้ออื่นนี่ก็คะแนนว่านั่นก็ ที่ขี่รถจักรบ่ออกมานะ
โดยขี่รถจักรออกไปปากซองแล้วก็ขี่รถคิ้วขึ้นไปขี่รถอัน
สายทาง
สองแถวนี่
อืมอืมอืม
โดย บ่ให้ก็ต้องส่งหรอก <laughs> สิไปเอง
แม่นมัน มันก็บ่พาวดอกมือมันก็เฮาค่อยๆไปค่อยๆมามันก็ อ่าบ่เร่งรีบไปได้มันก็สิโอเคอยู่
โดย
มื้อนั้นก็ฝนตกแน่
แล้วก็สิได้ประหยัด
มื้อนั้นฝนตกแน่มันก็เลยแบบเนาะโอ้สุกละฮุกอะลีเหรอซ้ำพายุเข้ามื้อน่ะ ซ้ำมื้อเฮาไปขอนแก่นมื้อน่ะ
ตกก็ตก ตกเอาแท้เอาว่าตัวมื้อน่ะเนาะโอ้ยโหด
แม่นแม่นแม่นอากาศหนาวแล้วบ่ทางนั้นน่ะ
โดยเย็นน่ะได้เอ้ยยามมื้อเช้านี่แบบเย็นหนาวเลย
คือ คือการคือการหนาวแล้วคือการทางนี้ก็ได้ โอเคอะจังได้ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอ่ะอ่านให้น้องพิมพ์อนันดาอวยพรให้เพิ่นแน่กับแม่ชนทิชาแน่
ได้ โดย เออน้องอนันดาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ ให้กำลังใจและช่วยเหลือน้องแม่ชนทิชา คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ คอยแบบติดตามก็ส่งเงินมาให้เนาะแบบ
โดย โดย
เฮาก็บ่ได้เอ่ยขอหยังดอกแต่ว่าเพิ่นก็เมตตาสงสารเฮาก็ดีใจหลายที่มีคนเมตตาสงสาร
โดย
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนนั่นแหละแล้วก็ขอบคุณอากึมแล้วก็บ่าวพามีบ่ถิ่มบ่ปาเนาะไปโรงหมอไปโรงก็พาไปตลอด
โดย โดย โดยขอบ
ขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดยขอบ โดย
เฮงๆรวยๆค่ะง่ายมือก็ให้มัน
โดยโดย
จ้า
โอเค สัญญาณกับบ่คอยอยากมีเนาะขอบบุญขอบคุณไปทางพระอาจารย์เนาะขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยซาร่าเนาะขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทั่วโลก
โดย
ที่เฮาบ่ได้เอ่ยชื่อก็ทุกๆคนก็มีส่วนร่วมที่ให้ชีวิตใหม่น้องอนันดาเนาะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอะไรพี่น้องเอ้ยแน่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่โอเคคลิปนี้ซอกกึมกับอ่าให้น้องพิมพ์อ่าอันหยุดหยุดโทรก่อนเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณมันบ่ค่อยได้ยินพี่น้องเอ้ยมันขาดขาดหายๆเนาะโอเคสบายดีเด้อน้องอนันดาสบายดี
โดย สบายดี
โดย อันว่าน้องพิมพ์กับ เอฟ ซี เข้าใจคำว่าว่าอนันดากับสิบ่ค่อยเจออนันดานี่ไปซื้อใหม่ของเพิ่นเด้อพี่น้องที่เอซาร่าตั้งให้ใหม่เนาะเป็นคนใหม่กับใส่ซื้อใหม่ก็สิได้แบบว่ามีมีอ่าหยังที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาเนาะสำหรับกึมเองก็ขอบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบอนทุกกำลังแรงใจที่อ่าให้กำลังใจตลอดมาบ่ป้าบ่ถิ่มกันในการอ่าช่วยเหลือน้องน้องอนันดาเนาะแล้วก็น้องพามีกับแชทมาอยู่เมื่อวานเซอร์เนี่ยแชทมาเรียนนำกันเมื่อนี้ก็ไปส่งเพิ่นให้ก็กลับมาไปสวรรค์เพิ่นสิไปซ้อมร้องเพลงเออเพิ่นสิขึ้นไปร้องเพลงมื้อนี้เพิ่นว่าแล้วก็ซอกกึมไปส่งเพิ่นเพิ่นกลับมามื้อนี้ <coughs> เพิ่นลงกันซอกกึมอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เรื่องแม่ฮักเพิ่นเจ็ดเพื่อนให้น้องแดงน้อยก็ดีใจนะเพิ่นเนาะคันถามว่าเพิ่นเฮ็ดก็ดีใจเนาะน้องแดงน้อยก็ได้กำพร้าดูผู้เดียวเพิ่นก็คือฮู้แหละพี่น้องเอ้ยความคิดความอ่านก็ซ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮือน้องแดงน้อยก็ดีใจนำเนาะเพิ่นก็ชวนอยู่ส่วนซอกกึมไปนำกันไปเบิกไปแย่งซอยกันพอซอกกึมก็มีรถใหญ่เนาะไปซื้อเครื่องซื้อของก็สิสะดวกสบายก็ยินดีเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีอ่านใส่น้องพามีแล้วก็เฮาก็มีส่วนร่วมนำกันก็ได้บุญนำกันพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะโอเคเซากึ่มกับสิได้ไปเจอกันมื้ออื่นกับน้องพามีกับบ่าวเทสิไปนำกันมื้ออื่นจังได๋ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ซำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่เนาะส่วนสลายสว่างอยู่เพิ่นก็คือสิเกี่ยวเขาแล้วมันว่าบ่บ่ได้ไปเพิ่นว่าจังได๋ก็เซากึ่มก็ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกดติดตามให้แน่เนาะบ่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ซอกกึ่มกับสิได้ขอลาเพื่อนพี่น้องไปก่อนให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี